บทที่ 1 ลิมิตของฟังก์ชัน ในบทนี้นะครับเขาต้องการให้เราหาค่าของฟังก์ชันนะครับ ว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับถ้าเจ้าตัวแปร x ตัวนี้ มันมีค่าเข้าใกล้ ค่าค่าหนึ่ง หรือค่า x นั้นเข้าไปสู่ค่าค่าหนึ่งเนี่ย ฟังก์ชันนี้จะเป็นเท่าไหร่บางคนก็มองฟังก์ชันเนี่ย เป็นตัวแปร y นะครับเมื่อ x เข้าไปใกล้ค่าค่าหนึ่งหรือเข้าไปสู่ค่าค่าหนึ่งมากๆแล้วเนี่ยค่า y จะเป็นเท่าไหร่บางคนก็คิดแบบนี้นะครับอันนี้อาจารย์ได้แบ่งการเข้าใกล้ของ x เนี่ยออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะว่า x เข้าใกล้อะไรบ้างนะครับ หรือเข้าไปสู่อะไรบ้าง เรามาดูครับ นะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันคือลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x นั้นเข้าสู่ค่าคงที่หรือค่ามีค่าเข้าไปใกล้ค่าคงที่นะครับกับ x นั้นเข้าไปสู่ค่าอนันต์แบ่ง x เข้าใกล้ออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับมาดูแบบแรกครับ x มีค่าเข้าสู่ค่าคงที่หรือเข้าใกล้ค่าคงที่นะครับอาจารย์แบ่งแยกย่อยเป็น3อะไรครับ3ข้อด้วยกัน3แบบด้วยกันนะแบ่งแยกย่อยไปอีก นะมาดูข้อแรกนะ เรามาดูความหมายของมันนะ ก็คือเขาต้องการให้หาค่า ของฟังก์ชัน เมื่อ x นั้น มีค่าเข้าไปใกล้ ค่าคงที่ a ทางด้านขวานะครับเห็นเครื่องหมายบวกไหมฮะ ด้านขวานะครับต่อมาข้อ2ครับเขาต้องการให้เราหาค่าของฟังก์ชัน เมื่อ x นั้น มีค่าเข้าใกล้ ค่าคงที่ a ทางด้านซ้ายนะครับลบเป็นซ้ายนะครับบวกเป็นขวานะ มาดูอันที่3ข้อที่3 x เข้าใกล้ค่า a เฉยๆส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายตอนหลังนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ การเข้าใกล้ค่าอนันต์เนี่ยอาจารย์แบ่งออกเป็นอีก2ข้อด้วยกันนะครับ แยกย่อยไปอีก2ข้อคือ x เข้าสู่ค่าอนันต์ นะครับแล้วก็ x เข้าสู่ค่าลบอนันต์นะครับก็คือค่า x นั้นอันนี้นะฮะเฉพาะข้อ1เนี่ยค่า x นั้นมีค่าเยอะมากๆแล้วเนี่ย ค่าของฟังก์ชันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ และอันนี้ครับถ้าค่า x นั้น มีค่าน้อยลงไปมากๆนะครับติดลบเยอะมากๆเนี่ย ค่าของฟังก์ชันนั้น จะเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายเพิ่มเติม2อันนี้นะขยายความ2อันนี้นะครับ X เข้าใกล้ ค่าคงที่ a ด้านขวาเมื่อกี้บอกแล้วว่า มันมาทางด้านขวาใช่ไหมครับ นี่เป็นค่าคงที่ a นะครับ ค่า x นั้นเข้าใกล้ค่า a ด้านขวาครับ ค่ามันจะมาทางด้านขวา ค่า x นะครับ เข้าใกล้เนี่ยถึงหรือยังครับยังไม่ถึงนะครับมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเข้าใกล้ เข้าใกล้ตรงนี้ค่า a ด้านขวา มันก็จะมากกว่า a อยู่นิดนึง เกือบเกือบ a ละแต่ยังไม่ถึง a แล้วมันก็มีค่ามากกว่า a อยู่นิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเป็นตัวเลขแล้วกัน x เข้าใกล้ ค่า2ด้านขวา นะครับ อันนี้เป็นเลข2นะครับ นี่เป็น1อันนี้เป็น3อันนี้เป็น1นะ1 2 3เป็นเส้นจำนวนนะครับ x เข้าใกล้2ทางด้านขวาด้านนี้ ถูกไหม เข้าใกล้2ด้านขวา มันก็จะมีค่ามากกว่า2อยู่นิดนึงแต่ ยังไม่ถึง2นะครับ เข้าใกล้2แล้ว นะแต่ยังไม่ถึง2ค่าของ x ก็มากกว่า2อยู่นิดนึง นะครับ ค่า x นั้นอาจจะเท่ากับอาจจะนะครับ 2.0001 ก็ได้นะครับ มากกว่า2ไหมมากกว่านะครับ นะมากกว่าแต่เท่ากับ2ไหม ไม่เท่านะครับ มาดูอีกอันนึงครับ x เข้าใกล้ a ทางด้าน ซ้ายนะครับ ค่าของ x มีค่าเข้าใกล้ค่า a เนี่ยทางด้านซ้ายสมมตินี่เป็น a ด้านซ้ายคือฝั่งนี้ ถูกไหม ค่า x กันเข้ามาทางนี้ครับ มาด้านซ้าย มันเกือบจะถึง a แล้ว แต่ยังไม่ถึงครับมันบอกอยู่แล้วมันเข้าใกล้ ค่าของมันก็จะ น้อยกว่า a อยู่นิดนึง นะครับถ้ายกตัวอย่างเป็นตัวเลข x เข้าใกล้ ลบ อะไรดีลบ1ด้านซ้ายนะครับนี่เป็นเส้นจำนวนนะครับ ลบ1นี่ก็จะเป็นลบ2อันนี้ก็เป็น0ใช่ไหม เข้าใกล้ลบ1ทางด้านซ้าย มาทางนี้ค่าของ x มาทางนี้นะครับด้านซ้ายของ1ด้านซ้ายของลบ1นะฮะ เข้ามาด้านนี้ มันเกือบจะถึงลบ1แล้ว แต่ยังไม่ถึงครับ มันเกือบจะถึงเฉยๆค่าของมันเกือบจะเท่ากับลบ1แล้ว แต่ยังไม่ถึงมันก็จะน้อยกว่าลบ1อยู่ นิดนึงนะครับเกือบเกือบลบ1แต่ยังไม่ถึงครับ ค่าของมันน้อยกว่านิดนึง นะครับ และนี่เป็นสัญลักษณ์ลิมิตของฟังก์ชันที่นักศึกษา ควรจะจำได้ นะครับ เรามาดูตัวแรกครับอันนี้เป็นลิมิตของฟังก์ชัน ของ x นะครับ เมื่อค่าของ x นั้นมีค่าเข้าใกล้ค่าคงที่ a ทางด้านขวามือ นะครับเวลาอ่านแบบนี้มาดูตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลิมิต lim นะ ลิมิต ของฟังก์ชัน x เมื่อ x นั้นเมื่อค่าของ x นั้นนะครับมีค่าเข้าใกล้ ค่าคงที่ a ทางด้านซ้ายมือนะลบด้านซ้ายบวกด้านขวาไม่ได้พูดไปแล้วนะครับ มาดูอันนี้ครับเป็นลิมิต ของฟังก์ชัน x เมื่อ x นั้นมีค่าเข้าใกล้ค่าคงที่ a อันนี้จะไม่มีบวกลบนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายตอนหลัง นะครับ เจ้าสองตัวเนี้ย อันนี้เข้าใกล้ด้านขวานี่เข้าใกล้ด้านซ้าย ใช่ไหมครับ เขาจะเรียกว่าลิมิต ด้านเดียวก็คือนี่ด้านขวานี่ด้านซ้ายไง ใช่ไหม สองอันนี้ก็จะมีชื่อของเขานะเขาเรียกลิมิตด้านเดียวนะสองตัวนี้ นะส่วนตัวนี้เขาเรียกลิมิตสองด้านเดี๋ยวมาอธิบายในหัวข้อต่อไปนะครับ ส่วนอันนี้ครับ มันเป็นลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x นั้นมีค่าเข้าสู่ค่าอนันต์ ก็คือ x นั้นมีค่ามากๆแล้วค่าของฟังก์ชันตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลิมิต ของฟังก์ชัน x เมื่อ x นั้นมีค่าเข้าสู่ลบอนันต์ก็คือค่า x นั้นติดลบมากๆแล้วเนี่ยค่าของฟังก์ชันนั้นจะเป็นเท่าไหร่นั่นเอง ไอ้พวกนี้ต้องการหาค่าอะไรครับหาค่าของฟังก์ชันทั้งนั้นนะครับเมื่อ x เนี่ยเข้ามาด้านขวาของ a แล้วเนี่ย นะครับมีค่าเข้าใกล้ด้านขวาของ a แล้วเนี่ย ค่าของฟังก์ชันนั้นจะเป็นเท่าไหร่ หรือค่าของ y นั้นเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เรากลับเข้ามาสู่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์อธิบายของลิมิตของ ฟังก์ชัน x เข้าใกล้ค่า a ทางด้านขวามือ x เข้าใกล้ค่าคงที่ a ด้านซ้ายมือไปแล้วสองตัวนี้เขาเรียกลิมิตด้านเดียวนะครับด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกลิมิตด้านเดียวส่วนเจ้าตัวนี้ครับถ้านักศึกษาเจอสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f ของ x เนี่ย นะ เมื่อ x เข้าใกล้ค่าคงที่ a แล้วก็ไม่มีเครื่องหมายบวกลบอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกลิมิต2ด้าน นักศึกษาจะต้องหาลิมิตทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาด้วยนะครับ หาทางด้านซ้ายและด้านขวาแล้วลิมิตทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยนะครับ จะต้อง เท่ากันถึงจะหาค่าลิมิตได้นะครับลิมิตขวาเนี่ย เท่ากับลิมิต ลิมิตซ้าย นะครับ2อันนี้ต้องเท่ากันนะครับ ขวากับซ้ายต้องเท่ากันนะครับสมมุติว่าเท่ากับ L แล้วเนี่ย ลิมิตของฟังก์ชันนี้ก็จะเท่ากับ L นะครับ สมมุติว่าด้านขวาได้เท่ากับ ตรงนี้นะ ขวาเนี่ย ได้เท่ากับ5ซ้าย ก็เท่ากับ5เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ เท่ากับ5หมดเลยถูกไหม ลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ5นั่นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าซ้ายกับขวามันไม่เท่ากันขึ้นมาตรงเนี้ย มันไม่เท่ากันนะครับสมมติ ซ้ายได้ขวาได้5ซ้ายมันได้6ไม่เท่ากันละนะครับ ไม่เท่ากัน ขวาได้5ซ้ายได้6อย่างเงี้ยไม่เท่ากันอันนี้จะตอบว่าอะไรครับ จะตอบ5และ6เหรอผิดนะครับตอบไม่ได้ อย่าไปตอบแบบนี้นะครับ พอขวาได้5ซ้ายได้6ไปตอบ5และ6เนี่ยผิดเลยนะฮะต้องตอบว่าอะไรครับ หาค่าลิมิต ของฟังก์ชัน ไม่ได้ตรงที่ x เข้าใกล้ a นะครับตอบแบบเต็มยศเลยนะฮะ หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน ของ x เนี่ย หรือ f(x) เนี่ยไม่ได้ที่ x เข้าใกล้ค่าคงที่ a นะครับนี่คือตอบแบบเต็มยศนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เขาต้องการให้เราหาลิมิตของฟังก์ชัน โดยที่เขาให้กราฟของฟังก์ชันเนี่ยเรามาด้วย นะครับเขาให้กราฟเรามาแล้วก็ถามหาว่าลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้นะครับเมื่อ x นั้นเข้าใกล้ค่า2ทางด้านขวามือนั้น ลิมิตของตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับเรามาดูตรงนี้ x เข้าใกล้ค่า2ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เป็นแกน x นะครับ x เข้าใกล้2ทางด้านขวาก็มาทางนี้ นะครับ เข้ามาใกล้ค่า2ทางด้านขวานะครับ นักศึกษาก็จัดการ ลากเส้นตรงให้ตั้งฉากกับแกน x นะครับแล้วก็ไปชนกับกราฟของฟังก์ชัน นะ ลากเส้นตรงให้ตั้งฉากกับแกน x นะครับแล้วก็ไปชนที่กราฟนะครับจากจุดที่มันมาตัดกราฟเนี่ยฮะ นักศึกษาก็ลากเข้ามาที่ แกน y นะครับโดยตั้งฉากกับแกน y นะครับลากเข้ามานะครับ ถ้านักศึกษาเนี่ยลากเส้นตรงเนี่ยนะ ชิดเลข2เท่าไหร่ นะครับก็จะพบว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับมันก็จะชิดอะไรครับ เส้นประนี้นะครับนี่เส้นประเส้นนี้ซึ่งเส้นประเส้นนี้เป็นเส้นตรง y เท่ากับ1นั่นเอง นะครับตรงนี้เส้นประคือเส้นตรง y เท่ากับ1ยิ่งชิดเลข2เท่าไหร่เส้นตรงเส้นนี้ก็ยิ่งใกล้นะ y เท่ากับ1นะครับ จุดนี้นะฮะ จุดนี้ เป็นจุด x เท่ากับ2 y เท่ากับ1นะครับยิ่งใกล้2มากเท่าไหร่ y ก็ยิ่งเป็นไง ใกล้ค่า1มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้ มันก็คืออะไรฮะ มันก็คือ y นั่นเองนะ y จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ1จริงๆแล้วมันไม่เท่ากับ1หรอกครับมันมากกว่า1อยู่นิดนึงนะครับ ถ้านักศึกษาสังเกตนิดนึงนะ เข้าใกล้2มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งใกล้กับ1มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมากกว่า1อยู่นิดนึง นะแต่ไม่เป็นไรฮะเขาก็เลยให้ ลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้เท่ากับ1ไปเลย เรามาดูอีกอันนึงนะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ค่า2เนี่ย ทางด้านซ้ายลบไปด้านซ้ายนะครับเข้าใกล้ค่า2ทางด้านซ้ายคือมาทางนี้ นะครับ เข้ามาทางนี้ ค่ามันเข้ามาทางนี้นะครับด้านซ้าย จะได้ค่าของฟังก์ชันเป็นเท่าไหร่หรือค่า y เป็นเท่าไหร่นั่นเองนักศึกษาก็ลองเอาไม้บรรทัดเทียบครับแล้วขีดเส้นขึ้นมา ชนกับกราฟนะ ถูกไหมชนกราฟตรงนี้นะครับแล้วลากเข้าอะไรครับ ลากเข้าแกน y นะครับยิ่งเข้าใกล้ค่า2มากๆค่ามันยิ่งเข้าสู่จุดนี้ถูกไหม จุดนี้คือจุดอะไรครับ x 2 y 4นะ x เป็น2 y เป็น4นะครับยิ่งเข้าใกล้ค่า2มากๆค่ามันก็ยิ่งเข้าใกล้อะไรครับเข้าใกล้4เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ค่าของฟังก์ชันตัวนี้นะครับลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้คือ4นั่นเอง นะครับ เราก็กลับมาที่ กราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะใช้กราฟในการหาคำตอบลิมิตของฟังก์ชันนี้นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ค่า2เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับจะต้องหากี่ด้านครับลิมิตทั้ง2ด้านคือด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เรามาดูลิมิตทางด้าน ขวามือก่อนตรงนี้ x เข้าใกล้2บวกก่อนนะครับ มาทางด้านนี้นะฮะ ด้านขวามือของ2นะครับดึงขึ้นไปนะครับลากเข้าแกน y ปรากฏว่า ยิ่งเข้าใกล้2ด้านขวานะของ2มากๆเนี่ย ค่าของมันก็ มีค่าใกล้เคียงกับอะไรครับกับ4นะครับมากกว่า4อยู่นิดนึงนะครับ มาดูครับ x เข้าใกล้2ทางด้านซ้ายมาทางด้านนี้นะครับ ค่าของมันเป็นไงฮะน้อยกว่า4อยู่นิดนึงถูกไหม ค่าของฟังก์ชันน้อยกว่า4อยู่นิดนึงเกือบเกือบ4แล้วยิ่งใกล้มากๆค่ามันยิ่งไหมฮะเป็นไงฮะ ยิ่ง ใกล้เคียงกับ4มากๆเขาก็เลยสรุปว่าลิมิต ไอ้เจ้า ตัวนี้นะฮะ x เข้าใกล้2ด้านขวามือเนี่ยก็คือ4นะ ลิมิต x เข้าใกล้2ทางด้านซ้ายมือก็คือ4สรุปก็คือมันเท่ากันหมดมันคือ4นะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้ก็คืออะไรครับก็คือ4นั่นเอง นะครับ ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าสู่ค่าอนันต์คือ x มีค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ x มีค่ามากๆค่าของฟังก์ชันตัวนี้หรือค่าของ y ตัวนี้ จริงๆก็คือ y ได้พูดไปแล้วจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเอง นะครับเรามาดูข้อนี้นะ เมื่อ x มีค่ามากๆคือ x พุ่งไปนู้นมากๆนะไปเรื่อยๆเนี่ยจะสังเกตกราฟมันแนบชิด อะไรครับ y เท่ากับ1ถูกไหมเส้นเนี้ย อันนี้คือเส้นตรง y เท่ากับ1ตรงนี้เป็นเลข1ฮะบนแกน y นะ อันนี้คือเส้นตรง y เท่ากับ1นะครับเมื่อ x มีค่ามากๆ เป็นไงครับกราฟก็ยิ่งแนบชิด y เท่ากับ1ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อ x ค่ามากๆขึ้นเนี่ย ค่า y ตัวนี้มีค่าเป็นอะไรครับเป็น1นั่นเองถูกไหมยิ่งค่ามากขึ้น กราฟก็ยิ่งเป็นไงชิดกับ เส้น y เท่ากับ1เขาก็เลยให้ ลิมิตกันนี้ตอบอะไรครับ y เท่ากับ1นั่นเองหรือฟังก์ชันคือฟังก์ชันของลิมิตนี้คือตอบ1นะครับ ดูอันต่อมานะครับ อันนี้เป็นลิมิตของฟังก์ชัน x นะครับเมื่อ x ติดลบมากๆคือ x มีค่าลดลงไปเรื่อยๆมาทางนี้ถูกไหม x มีค่าลดลงไปเรื่อยๆปรากฏว่าค่าของฟังก์ชันกราฟของฟังก์ชันเป็นไงครับ แนบชิดกับอะไรไปเรื่อยๆครับแนบชิดกับเส้นตรง y เท่ากับ1เห็นไหมครับยิ่งค่าลดลงนะครับกราฟก็ยิ่งชิดเส้นตรง y เท่ากับ1ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไปนี้ติดลบนะครับติดลบไปเรื่อยๆเนี่ย เจ้าฟังก์ชันตัวนี้ตอบอะไรครับตอบ1นั่นเอง ฟังก์ชันนี้คือ y นะที่เราพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ก็คือ y มีค่าเท่ากับ1นั่นเองเมื่อ x เข้าสู่ค่าลบอนันต์หรือลบ infinity นะครับ เรามาดู ทฤษฎีของลิมิต นะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้นักศึกษาควรจะจำได้เขาบอกว่า ถ้าลิมิตของฟังก์ชัน f เนี่ยเท่ากับ a ลิมิตของฟังก์ชัน g เท่ากับ b นะครับ เขาจะได้ดังนี้ถ้าฟังก์ชัน f กับ g เนี่ยบวกกันอยู่นะ f กับ g เนี่ยบวกกันอยู่นะครับ เราสามารถกระจายนะครับลิมิตเข้ามาแทรกข้างในนี้ได้ เข้ามาแทรกเลยนะเห็นไหมแยกกันเป็นลิมิตของฟังก์ชัน f ลิมิตของฟังก์ชัน g ได้เลย เห็นไหมครับ แล้วเขาบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f คืออะไรคือ a ก็คือ a นะลิมิตของฟังก์ชัน b ของฟังก์ชัน g ก็คือ b ก็ใส่ b ไป a บวก b จบละ นะครับ ถ้าเกิดเรามาลบกันก็เหมือนกับบวกนะฮะสามารถที่จะเอาไปแทรกข้างในได้นะแทรกตามเครื่องหมายพวกนี้ได้นะครับเข้าไปแทรก นะแทรกมาก็เป็นลิมิตของฟังก์ชัน f ลบลิมิตของฟังก์ชัน g นะครับเท่ากับ a ลบ b นะครับ ถ้ามันคูณกันก็แทรกได้ครับระหว่างการคูณกันเนี่ยไปแทรกเป็นลิมิตของ f คูณกับลิมิตของ g ได้เลยเห็นไหมฮะ เข้าไปแทรกได้ บางคนก็บอกเข้าไปเสือกได้กับทุกเรื่อง นะ เข้าไปแทรกอยู่ข้างในได้กับการคูณนะครับก็ได้เป็น a คูณ b มาดูหารกันหารก็สามารถแยกได้ครับเป็นลิมิต ทั้งของเศษและลิมิตของส่วน นะครับเห็นไหมแยกกันได้ นี่คือทฤษฎีที่สำคัญของลิมิต มาดูเทคนิควิธีการหาค่าของลิมิตนะครับ เมื่อฟังก์ชันนั้นเป็นค่าคงที่หรือว่าค่าคงตัวนะครับ ค่าคงตัวก็อย่างเช่น1 2 3 4 5 ลบ10ลบ5 square root 10อะไรก็แล้วแต่นะเป็นค่าคงที่หมดอะไรที่ไม่มีติดค่า x มาเนี่ย0ก็เป็นค่าคงที่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าคงที่หรือว่าค่าคงตัวนี่ก็เป็นค่าคงที่หรือค่าคงตัวต่างกันที่อะไรครับ x เข้าใกล้ด้านซ้ายด้านขวา ของค่าคงที่ นะครับ แล้วก็อันนี้ x เข้าสู่บวกหรือลบอนันต์ก็ตามนะครับ ค่าของลิมิตนะครับของฟังก์ชันจะออกมาเป็นค่าคงที่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่า x จะเข้าด้านซ้ายด้านขวา x จะเข้าสู่บวกอนันต์ลบอนันต์นะมันก็จะออกมาเป็นค่าคงที่เหมือนเดิมนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ลิมิต ค่าคงที่5ยังไงยังไงมันก็ยังเป็น5เมื่อ x เข้าสู่3ก็บอกไปแล้ว x จะเข้าสู่อะไรเข้าสู่ไปอันนี้เป็นอะไรครับค่าคงที่ คำตอบก็เป็นค่าคงที่